โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะคะเนาะ วันนี้มาร้านแต่เช้าเพราะว่า จะมาเปิดร้านแต่เช้านะคะ คือว่า คันมื้อใดบ่มีธุระทางอื่นเราก็มาเปิดร้านแต่เช้าเนาะสวัสดีมื้อนี้พ้อกันอยู่ร้าน พากันตื่นตั้งแต่ตี 5รดน้ำต้นหมอกต้นไม้แล้วไหมคะพี่น้องแล้วก็ หิวข้าวค่ะหิวข้าวแฟนก็หิวข้าวอันก็หิวข้าวเดี๋ยวนี้ เพิ่นให้อันว่าฉันหิวข้าวฉันหิวข้าว จ่มนะคะจ่มอันก็ว่าอันก็หิวข้าวคือกันอันว่าจั่งซี้ ก็เลยฟ้าวอาบน้ำแล้วออกมาร้านกันเนาะค่ะพี่น้อง อันก็เฮ็ดไข่ข้นเนาะค่ะ ไข่ข้นเนาะ6หน่วยเนาะ ก็แบ่งให้คุณสามีนำแล้วก็เราจะกินขนมปัง ขนมปังโฮลวีตแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ละมื้อเนาะ มื้อวานก็แล่นเมิดมื้อนะคะมาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ สามีนั่งไปเฮ็ดอันนั้นอยู่เนี่ยจะกินเนี่ยแหละแบบง่ายๆเฮานี่ นี่ค่ะนี่พี่น้อง เห็นบ่ คือแบบเฮ็ดจั่งใดก็ได้แบบว่า กินให้มันอิ่มท้องก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ขนมปัง อยู่ในตู้เย็นมันแย่ๆกันบางเนี่ย บ่ต้องปิ้งดอกกินแบบนี้เลยหิวข้าวแห้ง คือแบบพากันหิวข้าวแห้งอันเฮ็ดไข่ข้นใส่อันนั้นเนาะค่ะ อันก็ใส่เกลือแล้วก็ แบ่งให้นางหลายกว่าเนาะ แต่ว่าอันหิวข้าวอันจะกินก่อน มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันแต่ละมื้อ กองทัพเดินด้วยท้องเนาะค่ะเนาะ แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง อันบ่รู้ว่าบางคนน่ะ บางคนเขาเอาบ่กินข้าวจะว่าฮอดบ่ายแบบนี้เนาะค่ะเขาอยู่ได้จั่งใดขนาดเราบ่ได้กินตอนเช้า เราก็ยังเหนื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ I think that in the world time you have to eat.
Darling, after you woke up, you prepare the coffee. The all stuff are missing. Don't know where to put.
Just behind there. มื้อนี้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนที่แรกว่าสิแวะเข้าไปตลาดไปซื้อ ปลามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าลูกสาวอยากเฮ็ดอยากกินน้ำขนมจีนน้ำยาเนาะ อันก็เลยว่า หิวข้าวแห้งไปบ่ฮอดตลาด ฟ้าวมาเปิดร้านเกือบเป็นลมค่ะพี่น้อง เปิดร้านแล้วแล้วแล่นไปหาครัวก่อนเลยเพราะว่าต้องเฮ็ดกับข้าวก่อนเนาะ อร่อยไหม
Mm.
ค่ะ ทำไม่ใช่
Morning. สวัสดีครับ
นั่งอยู่เขาแห้ง เดี๋ยวอ่านจะบอกให้ฟังเปิดร้าน บางมื้อก็มีลูกค้าบางมื้อก็บ่มีลูกค้าเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไข่ข้นใส่อ่ะ แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยเนาะ ใส่ออริกาโน่นำนิดหน่อย
Gnocchi yesterday.
เฮ็ดป้ายน้อยๆหน้าร้านอยู่ป้ายบ่ทันมาอยู่เนาะค่ะ กินข้าวบ่ กินอาหารเช้า ว่างกับไป เดินเรื่อง สามีเขาทะเบียนบ้านในทะเบียนบ้านเดินเรื่องเนาะ แต่ก็บ่ทันแล้วดอกค่ะพี่น้องได้หลายขั้นตอนอยู่ คันมื้อใดเราไปธุระราชการเราก็ มาเปิดจัก4 โมงแลงเนาะค่ะ แต่คันมื้อใดเราบ่มีหยังเฮ็ดเราก็มาแต่เช้าเอา
Very nice.
ขนมปัง บ่ได้ย่างให้นะ พากันหิวแรงค่ะพี่น้อง ค่ะ สิละ
I have to stop I go to
กองทัพเดินด้วยท้อง ถ้าเจ้าบ่กิน เจ้าสิบ่มีแรงได้พ่อใหญ่นี่ คือกันกับข้อยนี่แหละข้อยบ่กินข้อยก็บ่มีแรง อยากเฮ็ดกับข้าวไทยอยู่แต่ว่าตอนเช้าเฮ็ดกับข้าวไทยให้นางกินดูนางก็เบื่อเนาะ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดไข่ข้นให้เพิ่นนี่เนาะ กินกับขนมปังแต่ต้องย่างเนาะแต่ว่า เราฟ้าวเนาะค่ะหิวข้าว
Oops.
แยมส้มเนาะ แยม orange มันจะออกฝาดๆแน่น้อยๆเพราะว่าเขาจะใส่เปลือกส้มเนาะค่ะ เนื้อส้มแล้วก็เปลือกส้ม แบบ skin ส้มมันเนาะเปลือกมัน กองทัพเดินด้วยท้องด้วยค่ะพี่น้องคันบ่กินก็เมื่อย มันกินแล้วนะคะจะมีแฮงสู้แต่ละมื้อ มื้อนี้ขับมอไซค์มาคนละคัน อันน่ะขับมอไซค์ลูกสาวมาเนาะ เพราะฉะนั้นนี่เพิ่นขับมอไซค์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกินต่อก่อนค่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วจะได้มีเวียกมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มื้อวานค่ำๆก็มีรับทำความสะอาดศรีสะเกษแบบลูกค้าเนาะค่ะโทรมา Can you get water please? ลูกค้าโทรมาแต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าจะโทรกลับเนาะเพราะว่า อันก็เลยว่าเออให้เพิ่นโทรกลับเอาอันบ่อยากโทรไปเนาะให้ลูกค้าเขาอันนั้นเองเขาเนาะไปเนี่ยตอนนี้จะมีงานนะทำความสะอาดเขามาเรื่อยๆเนาะส่วนมากจะศรีสะเกษจะโทรมาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องแต่เวลาว่างมื้อใดตอนเช้าๆแบบนี้อันก็ไปเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันรับทำความสะอาดนำแล้วก็เปิดร้านอาหารนำเนาะก็มื้อใดมีทำความสะอาดอันก็มาเปิดร้านอาหารช่วง4 โมงแลงแบบนี้ค่าใช้จ่ายหลายเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดอย่างเดียวบ่พอกิน ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะเนาะขนมปังอีกก้อนแผ่นหนึ่ง หิวยังค่ะเลยตื่นเช้าขึ้นเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะพ้อกันวิดีโอหน้ารักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายค่ะ